ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายเวลาการผ่านมาหลังจากการเล่าประวัติการตายครั้งที่ห้าของผมแล้วท่านทั้งหลายก็คงจะทราบว่าอารมณ์จิตในตอนนั้นเป็นอารมณ์จิตเนื่งองโดยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะพิจารณากันแล้วก็ถือว่าเป็นอารมณ์จิตที่เนื่องโดยเรียสัตว์แต่ว่าขอท่านหลายเมื่อฟังแล้วก็จงอย่าเข้าใจว่าผมเป็นพระอาหารหันต์หรือว่าจงอย่าเข้าใจว่าผมเป็นพระทรงฌานสมาบัติผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเป็นพระทรงอะไรทั้งหมด มีความเข้าใจอยู่อย่างเดียวว่ามีการรักประทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาการเท่านี้ก็พอผมรักพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของผมจริงๆการตายแต่ละครั้งที่จะต้องตายก็อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นี่ไปใช้คําว่าพระพุทธเจ้าเข้าบรรดาท่านนนั้หลายจะคิดว่าผมโอดอตริมนุสธรรมว่าพระพุทธเจ้าท่านนี้พานไปแล้วนี่พระพุทธเจ้าที่ไหนจะมาสอนผมจะมาสแสดงให้ผมเห็นอันนี้ผมก็ไม่สู้ท่านถางว่าท่านจะมายันกันแบบนี้ผมก็ถือว่าพระพุทธเจ้าที่ผมเห็นนั้นก็คือพระพุทธนิมิต จะเป็นพระพุทธเจ้าทรงสเสด็จมาสถิตอยู่ข้างหน้าผมเองหรือว่าท่านจะไม่ได้มาก็ช่างไม่สำคัญเมื่อเห็นพระรูปรององประโฉงก็องค์สมเด็จประทรงทันในนิมิตก็ถือว่าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้านี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าของผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าของใคร เกว่าใครจะเห็นจะถือว่าเป็นพระตดาเจ้าของท่านด้วยก็ไม่ปฏิเสธผมก็ไม่หวงเหมือนกันนี่ไปที่พูดนี้ก็เป็นการป้องกันที่คนก็จะหาว่าผมน่ากลัวจะสติไม่ดีแต่ความจริงถ้าจะว่ากันไปผมนี่ก็สติไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าสติดีผมคงจะเห็นคงจะเห็นว่าโลกนี้มัน สวยสดงดงามมีความมิจิตแต่การตาเป็นของน่ารักเป็นของน่ายอยู่แต่ว่ากระแสพระศธรรมขขงองค์สมเด็จพระบรมครูที่กล่าวว่าสูทั้งหลายจุมดูโลกนี้อันตรการดุจราชรสที่พวกคนเขาหมกอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คำนี้มันจับใจผมมาตั้งแต่เรียนนักธรรมเอกจับใจจริงๆสำหรับวันนี้เราก็ลัพูดถึงอริยสัจในมหาสติปัฏฐานาสูตรเป็นอันว่าสรุปจบกันท่านบอกว่าการแยตัดตัณหาคือความอยากที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ได้ นั่นก็ได้แก่อาศัยมักแปดประการคำว่ามักติมปละวุหนทางคือหรือว่าเครื่องมือเป็นการปฏิบัติคือทางสาแปดสายนั่นเองที่เรียกกันว่ามัชชิม,มาปฏิบัาเป็นทางสายกลางกลางนี่ท่านสอนเราไว้ว่าอย่างไง หนึ่งสมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบคือเห็นหน้าเรียสัตว์สีเห็นยังไงเห็นหน้าเรียสัตว์สีท่านบอรทุกอาแล้วก็นั่งมองความทุกข์ไล่เบีย้ยมันเลยว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันนี้มันมีวันไหนสุขมั่งเอาความจริงเข้าไปสู้ อย่าใช้อารมณ์จิตที่เกี่ยวกับโลกีวิสัยใช้กำลังใจที่เป็นธรรมว่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุกข์เชราวิทุขาความแก่เป็นทุกข์มรณะวิทุขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปรีเีวทุกตทมนัสสุปายาจความเศร้าโศกเสียใจเพราะยึดโนนถือนี่รักโนรกนรักนี่เป็นสำคัญพัดพลาดจากกันอกทุกเสยียใจเป็นอันว่าทุกเห็นไม่อยากทุกเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหาเมื่อตัณหามันเป็นของไม่ดีเราก็ทำลายตัณหา ด้วยใช้มรรคติปฏิปทาคือใช้ปัญญาเป็นตัวนำที่เจรณาเห็นตัวทุกต้นนี้สิ่งท่านหลายในโลกเรามันเกาะมานานเราที่ะเปรื่องการเกาะสภาวะของโลกคือวัตถุก,ก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีร่างกายเราก็ดีร่างกายบุคคลอื่นก็ดีเราก็ต้องย้อนไปดูมหาสิบฐานตัแต่ต้นจนยันอริยสัจ ทรงกำลังใจไว้อย่งงางนั้นเป็นปกติผลที่สุดปัญญาการรู้แจ้งเห็นจริงมันก็จะปรากฏปัญญาตัวเห็นอริยสัต์นี้ผมขอแนะนำท่านว่าจงใช้ตั้งแต่มีความรู้สึกว่าตื่นจากหลับจะลืมตาและยังไม่ลืมตาก็ยังก็ช่างเท่ะจนกว่ามันจะหลับไป จงใช้ปัญญาเห็นอริยสัจเห็นปัจจัยของความทุกข์เห็นเหตุของความทุกข์เห็นตัวสภาวะที่ดับเป็นความทุกข์ได้คือปฏิปทาอารม์ใจทรงในในมหาปฏิปทานนา้าโซตั้งสี่ประการคือกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาครบถ้วนทรงอารมณ์อย่างนี้ทุก ตลอดเวลาการขณ้ะที่ยังมีความรู้สึกว่าตื่นอยู่ให้เห็นอริยสัจจริงๆสองสัมมาสังกัปปะดำริชอบท่านบอกว่ามีการดำริออกจากกามหนึ่งดำริในอันที่จะไม่พยาาบาดหนึ่งดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่ง การดำริออกจากกรรมก็เป็นนั่งคลาพอดีกูระบับทาตุบับนวสีเก้าคลาให้มันขึ้นใจให้มันติดใจอยู่ตลอดเวลาเจอกระทั่งมองเห็นอะไรในโลกทั้งหมดมันสกปร,รกไปตามความเป็นจริงของมันไม่ใช่ว่ารมฝืน คือยอมรับนับถือความจริงของมันไม่ยึดฝืนความจริงมันสุกระบกจริงรู้ว่าสุกระบกจริงแล้วก็รู้มีความรู้สึกว่าจิตใจของเราไม่ผูกพันในสิ่งสุรกระบกนั้นมีความรังเกียจเห็นคนคนดีเห็นสัตว์คนดีเห็นว่ามีสภาพราะสภาวะเต็มไปของหน้าเกลียดโโคกมีการสีสยญ เป็นอารมณ์ปกติเรียกว่าเอกขตารมนำ้ำริในอันที่จะไม่พยายามดน้ำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนอันนี้ก็ทรงพรหมีหารสีเราเคยสอนกันมาแล้วเราเคยรู้กันมาแล้วบอกให้มีอารมณ์ประจําอยู่หากว่าท่านทั้งหลายมีที่บาดสีมีพรหมีหารสี แล้วมีเจรณะสิบห้ามีบารมีสิบละนิวรห้าตามที่ผมเคยพูดกับท่านว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงไว้จําจิตไว้ตลอดเวลาและไม่ลืมว่านิพานัาสสัชิกริรยายะเอตังกาสาวังเกตวา ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพพดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งผลิพานถ้าอารมณ์ท่านทรงอยู่อย่างนั้นก็ชื่อว่าสัมมาสังกัปปะดำริชอบคือจิตตั้งนึกชอบไว้เสมอและสสสสาการเรื่องสามรายการนี้การจะต้องออกจากการมการจะไม่พยายามบาดจะไม่เบียดเบียนไม่ต้องไปหามันมันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วครบถ้วนสามสัมมาวาจาวาจาชอบคือเว้นจากวจีทุจริตสีประการได้แก่ว,วาจาที่พูดปดพดเท็จวาจาส่อสเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกเร้ากันวาจาหยาบคาย ได้การนินทาว่าร้ายเสียดสีและก็วาจาทำลายประโยชน์ทำให้คนอื่นเสียเทือนใจที่นินทาคนน้นนินทาคนนี้นินทาพระองค์นั้นนินทาชคนนาีคนนี้นินทายายแก่คนนั้นนินทาตาแก่คนนี้จงรู้ว่าถ้าเรายัางนินทาเขาอยู่แสดงว่าเราเลวกว่าเขามาก เขาถึงแม้ว่าจะมีจริยาไม่ดีเขายังไม่นินทาใครเป็นอันว่ากิเลสยังฝังอยู่ในใจเขามันยังไม่ไหลมาถึงปากของตัวเรานินทาว่าร้ายเขาได้สแสดงว่ากิเลมันเลยหัวใจล้นออกมาถึงปากมันเล็วแสนเร็วผมอยากจะบอกว่าเรวกว่าสติฉันเพราะสติฉันมันยังไม่นินทาไม่ได่าไม่ว่าใคร หรือว่าดามันว่าผมฟังไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เป็นนวาวาจาชอบก็ต้องใช้วาจาอย่างนี้ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตตามธรรมตามวินัยวาจาที่จะพูดกันไปเวลานี้เราเรียนมหาสฏิปฐานสูตรเวลาที่เราจะคุยกันแล้วก็ปราบเรื่องมหาสฏิปฐานสูตรอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ใช้ได้ เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าจจชอบเมื่อสัมมารกรรมันตะทำการงานชอบทำการงานชอบคือเรบอกว่า,ว,าว้นเด่ก,กายทุจริตหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในการมอย่างนี้จัดว่ายัางไม่ควรจะเรียกว่าอยู่ในอริยสัตว์ ในอรียสัยก็หมายทำการงานชอบคือหาทานทำลายทุกข์เรื่อหาการทำลายทำลายเขตของความทุกข์ได้แก่ตัญหาอันหามันเกิดขึ้นมาจากสภาวะอันใดหาธรรมะที่เป็นศัตรูกับมันเข้าประหัตประหารทันที การรวมความการงานของจิตของเราที่มีอยู่ก็คือการทรงพระกรรมฐานตลอดเวลาทรงอารมณ์มหาติปัฒนานั้นสูตรใ้ตลอดเวลาตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานมาจนทั้งถึงอริยสัจนี่จัดว่าเป็นการงานที่ถูกต้องเป็นการงานที่ตรงกับระบบของเราตามความเป็นจริงที่เราทรงกันอยู่ ถ้าหากว่าการงานของจิตมีอย่างนี้แล้วกายงานภายในใจมันดีกายงานข้างนอกมันก็ดีทั้งหมดหรือว่าการงานที่เราควรจะกำหนดก็นั่นก็คือเจรณะสิบห้าจะเป็นการงานสำคัญต้องครบทุนบริบูรณ์บารมีสิบต้องครบทุนบริบูรณ์ตามกกำลังใจตลอดวัน แล้วก็พรม,มวิหารสี่อิทิบาทสีการละนิวรนห้านี่เป็นการงานที่เราจะต้องทำอยู่ตลอดทุกลมให้ใจเขาออกอย่าไปถืนอนายเฉพาะเวลาท่านที่หน้าสวยแต่ใจเสียนะระมัดระวังให้ดีรู้ตัวไว้ด้วยว่า กำลังใจของเรากำลังจะพาตัวของเราไปสู่ไบยูมินี่ผมไม่ได้ว่าใครหรอกนะบอกให้รู้ตัวว่าท่านหน้ามันสวยใจเสียหน้าดีท่าทางดีแต่ใจเลวเลวด้วยกับลังระการใดทั้งปวงคือยังมีกิเลสดูมันยังเลวอยู่เราก็หาทางทำลายความชั่วนั้นให้หมดไป แนี่มาข้อสมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบการเลี้าาากการรยงชีวิตนี่ท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตในทานที่ผิดก็หมายความอาการใดที่แบกการคนทุจริตทั้งหมดเราไม่ทํากายทุจริตวจีทุจริตมนโนทุจริตอยู่ในฐานนะของเราให้เหมาะสม สัมมาวายามะเพียนชอบคือเพียงในที่สี่สถานเพียงในที่สี่สถานีผมก็ยังนึกไม่ออกว่าอยู่ที่ไหนเขาเวลานึกสักครึ่งวินาทีอ่นนึกได้แล้วเพียงในที่สี่สถานนีถึงกล่าวไว้ในอังคุตระนิกายเพียในพระไตรปิฎก เส้นกล่าวว่าประทานประธานะธรรมสาวาลีนี่ถ้าผมนึกไม่ผิดนะแต่เข้าใจว่าไม่ผิดไม่ได้ดูมานานแล้วว่าโผล่มาในใจประธานะคือความเพียรมีสี่อย่างคือสังวรประทานเพียรระวังไม่ความชั่วเกิดขึ้นในสันดาน อารมณ์ใดที่ขัดกับอารมณ์มหาสติปัฏฐานนสูตรอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันมีนขึ้นอย่างเด็ดขาดจำม่ให้ดีดนะและก็อารมณ์ใดก็ตามที่ไม่ขัดกับเจรณาสิบห้าขัดกับบรารมีสิบขัดกับพรมิหันสี่ขัดกับการทำลายนิวรณ์ห้าขัดกับ อะไรละ่ะที่บาสีอารมณ์ทั้งหมดนั้นเป็นอารมณ์ชั่วทั้งหมดอย่าให้มันเกิดขึ้น <c oughs> จงอย่าให้เกิดมีขึ้นเด็ดขาดจำไม่ด้วยจำแล้วก็ประพฤติปฏิบัตินะเพราะว่าเราศึกษากันวันละสี่เวลาปีหนึ่งสามรอยหกิบห้าวันศึกษากันปีละเท่าไหร่ได้อะไรบ้างแล้ว ละอันไรได้บ้างดูกําลังใจคนโอนตนเองตนจะรู้เองถ้ายังท้าเยอทะยานอยูย่ยังท่านองตนอยู่ก็สแสดงว่าเลวเกินกว่าที่จะทรงตัวเป็นคนข้อที่สองประหานประทานความเพียนละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว หมายความว่าความชั่วที่กล่าวมาแล้วของตนมันขาดตัวธรรมะอะไรบ้างมันเกิดขึ้นแล้วหาทางละให้มันหมดไปสามภาวนาประธานเพียนให้กุศลเกิดขึ้นในสันดานกุศลมีอะไรอารมณ์มาหาิตประธานน่ะสตครบเจรณะสิบห้าครบบรมีสิบครบ พรมมีหารสี่ครบมิทิมบายครบละนิวนครบให้มันเกิดขึ้นอนุรักษณาประทานเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วรักษาลมนั้นให้ทรงตัวไม่ให้เสื่อมนี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็ประพิปฏิบัตินี่ที่จะเข้าถึงความเป็นนักอริยสัจเป็นนักมหาปฏิปทาน เรียกว่าเป็นสาวกะองสมเด็จพระชินวรกอธีเจดสัมมาสติระลึกชอบคือระลึกในมหาปฏิปฐานาสสตรทั้งสี่ทรงกำลังจิตยอยู่ตลอดวันอย่าไปทรงเะพาะเวลาระวังโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงมันจะมาบัง ไม่ยอมให้การนั่งสามรากเง้าของกิเลสและก็บ,บริวารของมันทั้งหมดเข้ามายุ่งกับใจใจของเราจะทรงอยู่ในมาหาสวฐานาสโสุทั้งสี่ตลอดเวลาการที่ยังตื่นอยู่ข้อทีอ่แปสัมมาสมาธิตัง้งใจชอบคือการทรงฌานสี่ไว้เป็นปกติ เพือทรงอารมณ์ตั้งใจชอบเมื่อทรงฌานสีส่เวลแล้วก็ใช้อารมณ์จากฌานนั้นถอยหลังเข้ามาถึงอุปจารสมาธิพ <c oughs> ิจารณาในมหาสติปัฏฐานสูตรมหาสติปัฏฐานสูตรนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสอนท่านฟังกันมาจนจบแล้ว อารมณ์ยังจับใจท่านมันร้รนะเปล่าในตอนท้ายทุกข้อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกตสกต่เพียงศักตะวตหินยังร่างกายเห็นอาศัยอยู่ก็ศักแต่ว่าอาศัยอยู่ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราสักแต่ว,ว่านี่เป็นหมายแปรอาการที่ไม่ยึดไม่ถือไม่เกาะไม่กลุ่ม เน่ก็ทรงตัดว่าไม่ยึดถือในร่างกายของเราด้วยไม่ยึดถือในร่างกายของบุคคลอื่นด้วยคือร่างกายภายนอกร่างกายภายในในคือร่างกายที่เราอาศัยอยู่ร่างกายภายนอกคือร่างกายของบุคคลอื่นแล้วก็ไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วย นี่ทุกข้อนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสมมาสมุทัยเจ้าทรงตรัสทุกวันทุกจุดท่านฟังแล้วท่านเคยเอาไปคิดบ้างไหมว่าที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำทุกข้อพอจบท่านก็นย้ำจงทราบว,ว่านี่เป็นมิปัสนาญานตัวยอด เป็นการทำลายนิวรสัญญ์สิบระการให้พินาศไปเริ่มหน้าสกายทิฐิจงอย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอืน่นนี่ความจริงการฟังของพวกท่านมีโอกาสฟังได้มากถ้าเราจะดูในประวัติพระที่ได้บรรลุอรหัตผล ท่านฟังถึงพวกเราฟังกันไหมอย่างปตาจาราเทรีท่านฟังอะไรแล้วก็ได้ได้อรหัตผลอย่างคุจุตราท่านฟังอะไรท่านจึงได้ประสูดาบันแล้วฟังกี่ครั้งท่านพรเรวัตน้องชายประสาริบุตร ท่านฟังอะไรฟังกี่ครั้งท่านจึงได้บรรลุอรหาตผลแล้วก็ทุกๆท่านนั่นแหละอย่างภาษาริบุตรกับพระโมคัลาฟังสับยวว่อว่าเยธรรมาเหตุปปะวาตีสังเหตุตงตถาคตโยนิโรโทจะาเอวังวาทีมหาสวนโรนค์การทำใดเกิดต่เหตุพระพุทธเจ้าสุนตเทกุของทํททาน,นั้น ื่องความดับไปของทำนั้นสมเด็จประมหาสุนทรัตอย่างนี้เมื่อฟังจบด้วยสายใช้ปัญญาพิจารณาตามได้บรรลุประโสดาบันเอฮดูท่านฟังนิดเดียวเนี่ยล้วพวกเราได้ฟังมากีปใครเป็นประโสดาบันแล้วได้ยังแต่ความจริงเขาว่าของล้นตลาดมันเฟ้อ ลงเฟอแล้วมีมีค่าในคำสอนที่ผมสอนท่านในก่ก็เหมือนกันก็รู้สึกว่าจะเฟอเฟอไปเหมือนกันฟังกันถึงสี่เวลาท่านได้อะไรบ้างสกายทิฐิตัดได้แล้วหีือย่างวิจิกิจชาสงสัยสกายทิฐิ มีรมมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่ในเราทรัพย์สินต่างๆในโลกเป็นของเราความโลภโมโทสันเป็นของเราความโกรธความยำบดัดเป็นของเราความหลงนั่นหลงนี่นัน่นเป็นของเรานี่เป็นของเรา,เนนเรายังม,มีอยู่ไหมตัดตัวนี้ได้แล้วดีอย่าง วิจิกิจฉาความสงสัยในคำสั่งในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดได้แล้วหรือยังสีระตาปรามาตฐาความไม่มั่นคงในศีลตัดได้แล้วหรือยังตัดได้แล้วก็ตัดไปตัดไม่ได้ก็พยายามตัดสิกามราคะตัดได้แล้วหรือยัง ปีิฆะอารมณ์กระทบกระทั่งจิตเกิดความไม่พอใจตัดได้แล้วนี่อย่างมานะการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาตัดได้แล้วนี่อย่างอุตจอารมณ์ฟุง้งซ่านจิตไม่หวังผลิพานยังใสยอยู่ในรูอื่นตัดได้อย่าง อวิชาคือความเห็นว่ามนุษย์โลกที่วันโลกอุันโลกสวยสดเมื่งงามมีความน่ารักน่าใคร่น่าอยู่น่าอาศัยกำลังใจไม่ผูกพันในในิพิพานตัดได้หรือยังถ้ายังตัดไม่ได้ผมหนักใจจริงๆผมหนักใจมากเพราะว่า คำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได่ไม่มีผลสำหรับท่านเสียแล้วถ้ากล่าวกันตามพระบาลีต้องถือว่าท่านเป็นอภ,พภพัพพระบุคคลเป็นคนที่ไม่ควรแกมรรคผลในพระพุทธศาสนาจัดว่าปเป็นคนประเภทประทัประมะนี่สำหรับท่านที่บวชอยู่ถึงข้างพรรษานะ สำหรับพระใหม่ผมไม่ว่าคนมาไหวมันก็ไม่ว่า,า,วา,ไ,วาไอ้ที่ว่าเนี่ยมันเรีว่าติเตียนคือปรารภว่าเราก็เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นที่น่าเส้นใดเมื่อไก่หินพล่อยเป็นอนุวาสาหรับมหาสติปัานาสรสำหรับวันนี้ก็ถือว่าจบเกมกันที ทั้งนี้เพราะไรว่าจบผมพูดมาจบแต่ว่าท่านจะจบแบบไหนจะปฏิบัติจบลึกไว้จบหรือว่าจบหายไปจากจิตก็เป็นภาวะของท่านแล้วต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านทรงกำลังใจของท่านตามาาัตยาอัตยาสายจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร